สวัสดีครับผม KPCP นะครับผม สำหรับในคลิปนี้นะครับผมก็จะพาเพื่อนๆนะครับมาเรียนรู้การต่อวงจรดิจิตอลมิเตอร์นะครับผม แบบนี้นะครับที่เป็นแบบดิจิตอลนะครับผม เข้าชุด control แมกเนติกคอนแท็คเตอร์นะครับ ก็คือถ้าสมมติว่าเราจะเอาไป สตาร์ทมอเตอร์นะครับที่เป็นแบบมอเตอร์1เฟส2สายของเรานะครับผมแล้วเราอยากจะรู้ว่า มอเตอร์ของเรานะครับกิน กระแสอยู่ที่เท่าไหร่นะครับผมนะครับเราก็เอาดิจิตอลมิเตอร์ตัวนี้นะครับผม มาต่อเข้าวงจรของ แมกเนติกคอนแท็คเตอร์ได้นะครับเพื่อวัดกระแสของตัวมอเตอร์นั้นนะครับผม ตัวดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ก็จะใช้รุ่นนี้นะครับผม อันนี้นะครับผม PZEM-011 นะครับตัวนี้เลยนะครับผม นะครับอันนี้ก็คือเล็กกระทัดรัดนะครับผมแต่ก็ใช้ได้ดีนะครับผมอันนี้นะครับ ดิจิตอลมิเตอร์นะครับ ถ้าเราซื้อมาก็จะมีนะครับตัวนี้แล้วก็จะมีตัว CT ตัวเล็กๆนี่นะครับผมตัวกลมๆเล็กๆนะครับ ที่มีสายไฟออกมา2เส้น นะครับดำแดงนะครับผม อันนี้นะครับอุปกรณ์ที่เราจะ มีนะครับผมก็ใช้อุปกรณ์ไม่เยอะนะครับผมเพื่อให้เพื่อนๆเอาไปต่อใช้งานได้นะครับ ก็มี main breaker 1เฟส2สายนะครับผมแล้วก็ selector switch แบบ on off นะครับผมปิดเปิดปกตินะครับ แล้วก็ magnetic contactor นะครับพ่วงด้วย overload นะครับผมพ่วงด้วย overload นะครับ แล้วก็มอเตอร์ จะเป็นมอเตอร์ปั๊มน้ำก็ดีหรือว่ามอเตอร์ที่เป็นแบบ1เฟส2สายปกติของเรานะครับผม เส้นไฟนะครับที่ผมต่อเข้าที่ main breaker นะครับเส้นลายก็จะแทนด้วยเส้นสีแดงนะครับผม เส้น neutral ก็จะแทนด้วยเส้นสีน้ำเงินนะครับผมซ้ายขวานะครับเดี๋ยวเราก็มาเริ่มการต่อวงจรกันเลยนะครับ โดยที่ผมจะทำการต่อ สายไฟเข้าตัวดิจิตอลมิเตอร์ก่อนเลยแล้วกันนะครับผม ตรงด้านหลังนะครับของดิจิตอลมิเตอร์ก็จะมีวงจรให้เราอยู่แล้วนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับ อันนี้นะครับผมก็จะเป็นรูปตัว CT ก็คือรูปตัวดำๆนี้นะครับตัว CT อันนี้ก็คือโหลดนะครับผมอันนี้ก็คือโหลดแล้วก็จะมีขั้วนะครับอยู่ด้วยกัน4ขั้วให้เราต่อสายเข้านะครับผม อันนี้นะครับ ก็จะเป็นในลักษณะนี้นะครับผม ดังนั้นเราก็จะมาทำการต่อสาย ชุดนี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เส้นของตัว CT นะครับดำแดงนะครับเราก็สามารถสลับกันได้นะครับผมตรงจุดนี้นะครับ นี่นะครับ ของตัว CT นะครับเขาก็จะมีนะครับวงจรก็จะเป็นแบบสายนะครับ ออกมาอยู่นะครับผมอันนี้นะครับขั้วที่1กับขั้วที่2อันนี้ผมไล่มาจากด้านบนแล้วกันนะครับผม1 2เราก็เอาเส้นสายไฟของตัว CT มาต่อเข้านะครับผม เดี๋ยวผมก็ต่อเส้นสีดำเข้าไปก่อนนะครับผม ตามด้วยเส้นสีแดงนะครับผม อันนี้นะครับดำแดง แล้วเราก็จะต่อ เส้นสายไฟไว้เลยนะครับผม2เส้นนะครับผม แทนเส้นลายกับเส้นนิวตันเหมือนกันนะครับผม เส้นลายกับเส้นนิวตัน เส้นลายนะครับเราก็จะทำการสอดเข้าตัว CT นะครับ ตัวนี้นะครับผม นะครับเส้นลายที่เราจะทำการต่อวงจรนะครับก็จะมาสอดเข้าตัว CT อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ว่า เส้นนี้ที่เราจะเอาไว้ต่อนะครับผมก็คือจะเป็นไฟตรงเข้ามาด้วยนะครับผม นะครับเป็นไฟตรงเข้ามานะครับอันนี้เราต่อไปเลยนะครับผม เส้นลายผมก็จะต่อเข้าข้อที่3นะครับผม ข้อที่3นะครับ เส้นลายนะครับผมแล้วก็เส้นนิวตันนะครับผมตัวล่างสุดเลยนะครับ นี่นะครับผม แดง ดำแดงนะครับแล้วก็ลายแล้วก็นิวตันนะครับผม นี่นะครับ เดี๋ยวผมก็ทำการกลับด้านนะครับผม นี่นะครับกลับด้านเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราก็มาต่อเส้นขาออกนะครับจากตัวเมนเบรกเกอร์กันเลยนะครับผม เส้นไฟนะครับเข้าทางด้านซ้ายมือขาออกนะครับผม อันนี้นะครับ แล้วก็ปลายสายนะครับผม เราก็จะมาต่อเข้า overload นะครับผม overload ทุกตัวก็คือจะมีหมายเลขบอกอยู่แล้วนะครับก็คือเข้าที่หมายเลข95นะครับผม เราก็ต่อเข้าที่หมายเลข95นะครับ แล้วก็เพิ่มเส้นสายไฟนะครับผมเข้าไปอีกหนึ่งเส้นนะครับผม ก็ต่อเข้าที่หมายเลข96นะครับอยู่ติดกันเลยนะครับ9596ก็คือเป็นคู่ NC นะครับผม เป็นคู่ NC นะครับคู่นี้ ปลายสายนะครับผมที่เราต่อ ออกจากหมายเลข96นะครับเราก็จะมาต่อเข้าตัว selector switch นะครับผม คู่ด้านบนก็จะเป็นคู่ NC นะครับคู่ด้านล่างก็จะเป็นคู่ NO เราก็จะต่อเข้าคู่ด้านล่างนะครับคู่ NO นะครับผมข้างไหนก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมเอาเข้าข้างซ้ายก่อนเลยแล้วกันนะครับผม อันนี้ก็คือ NO นะครับผม อาจจะเสียงดังนิดนึงนะครับฝนเริ่มตกแล้วนะครับผม อันนี้นะครับเข้าที่ NO นะครับผม แล้วเราก็จะเพิ่มนะครับเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับ ก็จะต่อเข้าที่ NO ขาออกนะครับผม NO ขาออก นี่นะครับ NO ขาออกนะครับ ปลายสายนะครับผม จากตัว selector switch นะครับ เราก็จะไปต่อเข้าชุดคอยของ magnetic contactor นะครับผม ชุดคอยของ magnetic contactor ก็จะอยู่ตรงจุดนี้นะครับผมแต่ว่าบางรุ่นบางรุ่นนะครับบางยี่ห้อนะครับผมก็อาจจะอยู่แถวด้านบนแต่ว่าสัญลักษณ์นะครับผมก็คือแบบเดียวกัน จะเป็น A1 กับ A2 นะครับผม A1 A2 ก็คือชุดคอยนะครับของ magnetic contactor นะครับผมอาจจะอยู่ แตกต่างกันนะครับ ถ้าเป็นยี่ห้อนะครับที่แตกต่างกันนะครับผมอันนี้เราก็เอาเข้าที่ A1 นะครับผม ก็เข้าที่ A1 ได้เลยนะครับ นี่นะครับผม ต่อมาเราก็มาเพิ่มเส้นสาย neutral กันก่อนนะครับผม เส้น neutral นะครับ เราก็จะต่อออกจากขาออกของ main breaker นะครับด้านขวามือนะครับผม นี่นะครับ ปลายสายนะครับผม อันนี้เราก็จะไปต่อเข้าที่ชุดคอยของ magnetic contactor นะครับผม เมื่อกี้เส้นไฟเราเข้าที่ A1 นะครับ neutral เราก็จะเข้าที่ A2 นะครับ เราก็ต่อเข้าที่ A2 ได้เลยนะครับผมตัวนี้ นะครับไลน์กับ neutral นะครับ ก็เข้าที่ A1 กับ A2 นะครับผม ต่อมานะครับ เส้นสายไฟนะครับผม ของตัว ดิจิตอลมิเตอร์นะครับผมดิจิตอลมิเตอร์ เรานี่นะครับ line กับ neutral อันนี้เราก็ต่อ เข้าที่ main breaker ได้เลยนะครับผม เส้นไลน์กับ neutral นะครับสองเส้นนี้นะครับ เราก็จำเพิ่มเข้าไปเลยนะครับผม ขาออกจาก main breaker นะครับ ผมจำเส้นลายก่อนนะครับผม แล้วก็ตามด้วยเส้น neutral นะครับ เนี่ยนะครับ ต่อมานะครับผม เราก็จะมาเพิ่มเส้นสายไฟอีกหนึ่งเส้นนะครับผม เส้นสายไฟนะครับ นี่นะครับผมเราก็จะเพิ่มเข้าไปที่ตัว main breaker เหมือนกันนะครับผมขาออกเหมือนกันนะครับอีกหนึ่งเส้นนะครับ เราก็เพิ่มเข้าไปเลยนะครับตัวนี้ นี่นะครับผม ปลายสายนะครับผม ปลายสายของเส้นนี้นะครับเราก็จะมาทำการสอดผ่านตัว CT ของดิจิตอลมิเตอร์ก่อนนะครับผม นะครับ เราก็จะทำการสอดเข้านะครับผม นี่นะครับ สอดผ่านแล้วนะครับตัวนี้ พอเราสอดผ่านปั๊บนะครับผมเราก็จะมาต่อเข้าที่ ชุด contact ของ แมกเนติกคอนแท็คเตอร์ นะครับผมก็จะต่อเข้าที่ L1 นะครับตัวนี้ เราก็จะต่อเข้าที่ L1 นะครับ อันนี้นะครับผม เราต่อเข้าที่ L1 นะครับ แล้วเราก็เพิ่มเส้นสายไฟนะครับอีกหนึ่งเส้นเหมือนกันนะครับ ที่เป็น neutral นะครับ ก็ต่อออกจากตัว main breaker เหมือนกันนะครับผม นะครับ ปลายสายนะครับผม ของเส้นนี้นะครับ เราก็จะมาต่อเข้าชุด contact นะครับ L3 นะครับผม ก็ต่อเข้าที่ L3 อันนี้นะครับผม ต่อมาก็ เป็นเส้นขาออกแล้วนะครับผม ขาออกจาก overload นะครับก็คือ เส้นมอเตอร์ของเรานะครับผมมอเตอร์ของเราก็เป็นแบบ1เฟส2สายอยู่แล้วนะครับผม นะครับถ้าโดยปกตินะครับผม เราก็สามารถเอามาต่อเข้า overload ได้เลยนะครับผมตรง T1 กับ T3 2เส้นนี้ก็สามารถสลับกันได้นะครับสามารถสลับกันได้เลยนะครับ1เส้นเราก็จะต่อเข้าที่ T1 นะครับ เส้นสายไฟจากตัวมอเตอร์ของเรานะครับผม แล้วก็อีกหนึ่งเส้นก็ต่อเข้าที่ T3 นะครับผม ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวผมทำการจัดสายนะครับแล้วก็ ต่อไฟเข้ามาที่ main breaker แล้วก็มาทำการทดสอบกันนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็ได้ทำการจ่ายไฟเข้ามาที่ main breaker เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาทำการทดสอบกันเลยนะครับผม ผมทำการ on นะครับ นี่นะครับผม ดิจิตอลมิเตอร์ของเรานะครับผมค่าโวลต์ก็ขึ้นแล้วนะครับผม ไฟ 214 โวลต์นะครับผม ไฟ 214 โวลต์นะครับ นี่นะครับค่าแอมป์ก็ยังไม่ขึ้นนะครับผมเดี๋ยวผมทำการ on selector switch นะครับผม on selector switch เดี๋ยวเราดูค่าแอมป์แล้วก็ค่าวัตต์นะครับว่าจะขึ้นเท่าไหร่นะครับผม ทำการ on นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆน่าจะเห็นกันอยู่นะครับผม 0.86 แอมป์นะครับผม 0.8586 นะครับผม แล้วก็ 174 วัตต์นะครับ 173 174 นะครับผม อันนี้ครับมอเตอร์ตัวนี้ก็คือกินกระแสอยู่ที่ก็คือไม่ถึงแอมป์นะครับผมไม่ถึงแอมป์ ก็อยู่ที่ 0.85 แอมป์นะครับผม อันนี้นะครับไฟก็โชว์ 216 โวลต์นะครับผม ผมทำการปิดนะครับผม นี่นะครับ ก็จะได้ในลักษณะนี้นะครับสำหรับการต่อวงจรตัวดิจิตอลมิเตอร์นะครับเข้ากับชุดควบคุม มอเตอร์1เฟสของเรานะครับผม ครับผม KPCP นะครับ ก็ต้องขอลาเพื่อนๆพี่ๆไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม